บุญนาคฮะนี่ในเท้าเขาไปนั่งนั่นก็มีถ้ำขึ้นนะ
อ๋อเจ้าตี
อ๋อ
ลุงเขาบอกว่ามันจะมีผาตีกั้มอยู่
ต้องมานะ
กำก็ไม่แล้วก็
เก้าไม้
แบบเดียวมันหายไปไหนไม่รู้
อ่ามาผานั่นนี่อันนี้นี่โดยยังไปถามผากระเดวหัวหลังจากที่แรกมันได้แต่นี่หลังจากวัดบุญนาคบักเกิดมาเดี๋ยวนี่ปีประมาณพศสองพันร้อยสิบแปด ปีมันพศสองพันร้อยสิบแปดมีพระธุดงค์ในปัจจุบันเนี่ยมาเดินมากันด้วยสามตนมากับเพิ่นก็มาปักกดปักอย่างมาอยู่หัน มันลักษณะอย่างเขาว่าจะได้มันข่มใหญ่นะมันยัดก็ไม่จะเขียนนะ
อืมเจ้า
มันได้อยู่นะเขาอยู่ตั้งลุ่มก็ยังหันมัน ไผก็หันขึ้นล่องไผก็ตึงมันมัน ผาขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ขึ้นนี่มันก็เป็นอย่างบาหินเนี่ยเนาะ หลังจากวัดนี่เกิดขึ้นมาปุ๊บ มาหินนั่นก็หายไปไหนย่ำหูถ้าถามว่ามันตกลงดินมันก็จันหน้าผานะมันจะไปที่ไหนมันก็ต้องเหี่ยหลุ่มห้อยกะไม่หรอว่า
อืมเจ้าเอาจะให้มันเป็นผาเป็นดอย
เป็นผาอ่าถ้าว่าถามให้บ๊อบมีห้อยไฟไหม้ไฟเผามันหายไปที่ไหน อันนี้ปอก็ได้หันอยู่
หันหันบะหินก็
ผานะผาผานี่นะเหมือนกับว่า
ก้อนใหญ่ประมาณไหนหรอ
ถ้าเขาอยู่หลุมพอนี่มันก็หมด อย่างก็ขวยกาเขาติดซุมไก่ประมาณหน่อยซุมไก่แต่มันยัดขึ้นมาจะเขียนนี่นะยัดขึ้นนี่นะ
เจ้ามันจะมีแง่มอยู่หั่น
นี่ฮะแล้วทั้งหลุมนะก็เป็นถ้ำอยู่ฮะนะเนี่ยก็มีถ้ำถ้ำเล่มแบบนี้อย่างอย่างก็ มีลักษณะอย่าง คนคนตะกอนมีได้มอมนี่นะคล้ายๆอย่างเปิดเจาะโค้งเจาะอย่างนี้เนาะเรามีน้ำน้ำก็ยังมีอยู่ไอ้หมูนี่ยังมีอยู่ตีตีว่าไม่ด้วยนะไม่ด้วยนะก็ยังยังหันอยู่มันจะเขียนด้วยนะ
เจ้า
อืม
ยังแต่บ่หันใบหิน
หันหิน หลังจากว่าท่านนี้เจ้าว่าตอนนี้เปิ่น เปิ่นคิดว่าเปิ่นไปเกิดไปกายเลยนะ
โดยห้วยแม่จก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกธารทอง และน้ำตกตาดเหมย และน้ำออกรู มีถ้ำหมาขุนคำ ผาเบี้ย ผาตูบ
แต่หมูอันนี้น้ำหมูแล้วเราจะไปออกกี่ปุ่นดีอ่ะ แล้วมันจะออกจากร้อยมันไม่แหมลูกที่ว่าจะออกตามหมูปุ่นน่ะนะที่ว่าลงที่ตะกี้นะ
เจ้า พี่พี่พี่เปียวขี้ยนออกค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
เมื่อไปจะได้ไง
อันนี้จะแห้งจะได้กระจ่างวันหน้าจะมาพอมันมันเริ่มแห้งไหนแบบนี้นี่
ลงอ่ะไป
อันนี้มันจกที่ว่าเนี่ยจก
อันอันกู
มันจะไหลลงมา ที่เขาไม่บนนอกลองนึกสภาพอันเนี้ยขึ้นไปที่เขาไม่ได้เจ็บนะแต่มันจะมีตังคนที่เกาะขึ้นไปจะเนี่ยนะ แล้วมันจะอุบ ถ้าหมาขุนค้ำก็อยู่ถ้าหมาขุนค้ำนี่จะอยู่ชื่อมันถ้ามันค้ำมันจะอยู่บนบนน้ำตกฝั่งตูมเนี่ย นี่ ดอยลูกนี่นี่ ไป แม่จกแม่จก แม่อันนี้ หัวหัวร้อยนี่นี่เป็นแม่จกเนาะ ร้อยนี่มานี่นี่ฮะ
เออเออลายเนี่ยนะ
อ่า มาเขาอุ่นนะปุ่นนะ
ยกไม่ป้าคนนี้ครับ
แม่จก
น้ำในรถ
แม่จกกับแม่ป้าแม่จกจะมาตั้งเพ่แม่ป้าจะไปต้องพูดนั่นแน่หมอหูจากนี่มานี่ลูก น้ำจะออกหูนี่มา
ยิ้มน้องยิ้มเหรอ
ทิศใต้ชื่อว่าฮ่องลี่ หรือร่องน้ำ ปัจจุบันเป็นบ้านฮ่องลี่ อยู่อำเภอแจ้ห่ม สมัยก่อนมีกำแพงเมืองเป็นเขตแดนแบ่งกั้นเอาไว้ แต่ปัจจุบันชาวบ้านได้ไถกลบที่ดินเพื่อปลูกข้าวโพดจนแทบไม่หลงเหลือหลักฐานเอาไว้ แต่ยังมีต้นศรีมหาโพธิ์ยังยืนต้นอยู่ บ่งบอกว่าที่ตรงนั้นเคยเป็นทางออกของประตูเมืองมาก่อน ทิศตะวันออก ติดเขตเจ้าพ่อประตูผา อำเภองาว ห้วยโป่งใย หรือดอยโป่งผา จะมีน้ำบ่อเล็กๆ ที่แต่ก่อนเคยอยู่ใกล้กับหินตั้ง แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง ประวัติหินตั้ง คือ ทุกคืนวันพระจะมีดวงไฟลอยและตกลงหินก้อนนี้ ซึ่งหินก้อนดังกล่าว สมัยก่อนมีชาวบ้านที่ต้องการสมบัติ ที่เชื่อว่าฝังอยู่ใต้หินก้อนนี้ เคยมีคนเอาสมบัติกลับไปบ้าน แต่ระหว่างทางสมบัติก็หายไป ชาวบ้านเอาช้างมาลากหิน แต่หินไม่มีท่าทีขยับไปไหน ทั้งๆ ที่หินก้อนไม่ใหญ่ ท่อนซุงใหญ่กว่าหินและหนักกว่าช้างยังลากได้
เนี่ยผาก้อนนี่มาดูเนี่ย ที่ว่าเขาพูดเขาอย่างที่เขาจ้างพูดแป้ไม่ใช่แบบนี้นะ อยู่ทุกคนนะ ดูโบราณอีนี่นะ
จะมีแต่เงินกระเป๋า
เขาเขาพยายามพุทธ นี่จ้างพูดกล่อมแป้นะ คนพูดกล่อมแป้เขาเขาพยายามให้เขามาลักงาน ผาตัวเนี้ยนี่นะ ตัวเนี้ยผาของมันจะมีอยู่ในนี้มีแล้วกล่อมหู ไม่ให้ทราบได้ ไม่ก้อนเป็นว่า บางครั้งมันจะมีสายอยู่นี่นะคนเอาไปก็เอาไปมันถึงบ้าน เอาไปหรือว่าถ้าเอาไปถึงบ้านก็อย่างนั้นต้องเป็นอย่างใดอย่างอื่นต้องมาไว้ที่เก่านี้ มันก็ไปบอกว่าเอาสายไปล่อ เอาไปล่างเอาไปตากแดดให้กำเดียวมันได้นะ เนี่ยทิมผาที่อู้ลูกฟังที่ว่านะคนเนี้ยนะ แต่ก่อนมันจะออกนี่นะมันออกไป
อ๋อน้ำจะอยู่ตรงตีป้าป้าเนาะ
ถ้าติ่มหินอยู่ข้างนะ ติ่มหินเขาเอาย้องกันนะแต่ก่อนมันจะเป็นมองก็ขนาดเนี้ย ทีนี้ก็ค้นกวนเข้ากวนเข้าทั้งพูดไฟก็มันได้คุดได้เป็นอย่างมันเขาไปออกมันได้ไปออกแน่ลายนี้เลือกกันนะ เนี่ยผาตัวนี้นี่ขนาดเนี้ยค้นปวดกล่อมแป้
อันนี้ค่ะเปิ่นเอาขันอย่างมาย้องเหรอ
ก็ยังได้หูมาข้างเปิ่นจะมาบนมาอย่างมาแกมาไขมาสมมาอย่างได้หูเปิ่นอาจจะ
ในน้ำบ่อนี้จะมีน้ำออกจากบ่อตลอดเวลา และทุกๆฤดูกาลจะไม่แห้งเหือดไป ถ้าน้ำมามากมากน้ำก็จะขุ่นแต่จะกลับมาใสเหมือนเดิม ชาวบ้านมีความเชื่อว่า ถ้าดื่มน้ำจากบ่อนี้แล้วอาการเจ็บป่วยก็จะหายไป
ถึงจะแรงที่สุดมาอย่างใดเขาจะขุดไปอย่างใดมันก็มองเนี้ยอันนี้คิดว่าของจริงอ่ะน้ำจะออกนี่คือบุญบุญก่อน เขาจะขุดอย่างใดอย่างใดมันก็มีแค่นี้ละ มันมีแค่นั้น มันมันก็ต้องแห้งมูนี่มันจะแห้งหมดเมียน้ำนี่ไปเสาะหานู่นเมีย
เออน้ำละ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้กินได้มันก็จะ
กินได้กะวันจะว่าจะไปกินน้ำยานี่ก็ดีกว่านะบอกไปกิน
แล้วศาลหั้นเขา
แต่
ตั้งไว้ก่อ
ปลอดสารพิษทุกสิ่งทุกอย่างกันกองเหลือที่เขากินน้ำไม่เหรอ น้ำขวดโปโลลิตก็ดีน้ำขวดน้ำคนนี้เนี่ยเพราะว่าเขายังเอาน้ำให้น้ำมากันแล้วอันนี้นี่ มันออกจาก ร้อยมาเราก็บัดตกตะกอน อันนี้นะบัดตกตะกอน เอาจะพักก่อนก็ได้อันนี้ เด้อให้เขาว่า
เจ้า
นักศึกษาว่าเอาน้ำนี่ไปกินก็คือให้มันมีแต่เจ้าดีสีให้หายให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ อยากจะดีให้กินให้หายพยาธิทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะเปลี่ยนสารนักศึกษามาจากลำปาง มาขอกินน้ำบ่ทิศบ่อย่างนี้ไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง พี่อายใต้หัวน้องหนุ่งสงสองแล้วอยากไม่กินให้หายเขาจะมีฐานเนาะไปบ้านกับจะมีฐานหินเนาะ ตักเลย อันนี้กินได้ กินพร้อมเดี๋ยวผมจะไปม้วนในสามขวดนี่เลย โอ้ยเจ็บเอวเจ็บเอวอันนั้นนะ
ถามมาหรอ
บนน้ำบ่อนี้มีหินคล้ายรูปช้าง อยู่ด้านบน และข้างๆหินนี้มีศาลซึ่งชาวบ้านสร้างไว้เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงอยู่ในบ่อน้ำ ได้มาสิงสถิตอยู่ที่ศาลนี้ น้ำบ่อนี้ชาวบ้านเอาไว้บนบานศาลกล่าว จะเห็นได้จากหลักฐานที่ยังเหลืออยู่ เช่น ถ้วย จาน ที่ใช้ในการมาบนบานศาลกล่าว
ทิศตะวันตก